ค่อนข้างที่จะนะ King of Swords อะ เขาไม่ค่อยจะ ใจดีจริงนะคะ แต่เขาก็เลือกใจดี ไม่ได้ใจดีกับทุกคน Two of Wands เขาเป็นคนที่ มีมุมมองที่อาจจะแตกต่างจากคนอื่นนะคะ เขามีความคิด ที่ไม่เหมือนคนอื่น แล้วก็เป็นคนที่มองไปข้างหน้าตลอดเวลา เขาจะไม่มีทางที่จะมองเรื่องราวในอดีต หรือหันย้อนกลับไปทำอะไรแบบเดิม ซ้ำๆหรือว่าย้ำคิดย้ำทำหรือว่าเป็นคนที่ ยึดติดกับเรื่องราวเก่าๆ เขาจะเป็นคนไม่ยึดติดนะคะ ถ้าเขาได้หันหลังออกมาจากสถานการณ์ตรงนั้นแล้ว เขาจะออกมาเลย แล้วก็จะมองไปข้างหน้าอย่างเดียวเห็นไหมเขาผู้หญิงคนนี้เขากางแผนที่นะคะ เห็นชัดไหมกางแผนที่ลูกโลก เขาต้องการประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็มองไปข้างหน้า แล้วเขาก็ต้องการคนที่ มองแล้วมีวิสัยทัศน์ใกล้เคียงหรือคล้ายกับเขาหรือเหมือนเขาเลยนะคะ ที่มาสนับสนุน support ความคิดเขา คนที่มารั้งหรือว่าคิดไปคนละทางกับเขา น่าจะไปกับเขาไม่ได้นะคะ มันต้องเป็นคนที่มี ความคิดเหมือนกัน ใบปิดจบนะคะ5ดาบเห็นไหม คนรอบข้างหรือตัวเขานะคะอาจจะคนรอบข้างอาจจะมองว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่แตกต่าง เป็นคนที่ไม่เข้าพวก เป็นคนที่อาจจะมีความขัดแย้ง มีทัศนคติที่ไม่ตรงกับใคร นะคะ ในมุมมองของคนทั่วไปเขาเป็นคนที่อาจจะพูดตรงพูดแรงนะคะ พูดแล้วบางที คำพูดของเขาเนี่ยมันอาจจะไปทิ่มแทงใจ มันอาจจะเป็นความเป็นจริงที่แบบว่าคำพูดที่ไม่ได้ขัดเกลา เลยนะคะ เหมือนกับว่า ความเป็นจริงมันคือต้องเป็นแบบนี้ เขาก็จะพูดออกไปเลย เขาไม่สนใจว่าคนที่ฟัง จะรับคำพูดเขาได้หรือไม่ได้นะ จะยอมรับไหม แต่เขาคิดว่า เอ้ย มันคือเรื่องจริงนี่ เรื่องจริงเขาก็จะพูด เขาจะไม่ปล่อยผ่านนะคะคนคนนี้นะ เขาจะเป็นคนที่ไม่อวยใครนะคะ ถ้าเกิดคนคนนั้นไม่ดี เขาก็จะบอกว่าคนคนนั้นไม่ดี เลวแบบไหน ดีแบบไหน เขาจะแยกออกนะคะ เขาเป็นคนอย่างนี้ เขาจะกล้าไฟนะคะ แล้วก็ กล้าพูด กล้าคิดนะคะ แล้วก็ยังกล้า take action ด้วยนะคะ โอเคค่ะ พลังงานเขาก็เป็นประมาณนี้นะ เป็นธาตุอะไรได้บ้าง ก็ธาตุน้ำธาตุไฟนะคะธาตุลม ขาดธาตุดินธาตุเดียวนะคะที่อยู่ในพลังงานนี้เป็นคนไกลจากคุณเป็นคนที่ เขาอาจจะเติบโตที่จังหวัดหนึ่งแล้วเขาก็ไปทำงานหรือว่าไปอาศัยอยู่อีกจังหวัดหนึ่งนะคะไม่ใช่คนที่ อยู่ปัจจุบันเขาอะไม่ใช่ที่อยู่จริงๆของเขาเอางี้ดีกว่านะคือไม่ใช่คนพื้นเพที่นั่นอะสมมติว่าเขา อยู่ภาคเหนือแต่จริงๆแล้วเขาไม่ใช่คนทางเหนือ เขาอาจจะ พูดได้หลายภาษานะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่สมมติว่าเขาเป็นคนภาคกลางเนี่ยเขาก็ไปทำงานที่ภาคเหนืออย่างเงี้ยนะเป็นต้นนะคะเป็นต้น หรือเป็นคนภาคเหนือแต่ไปทำงานภาคกลางอย่างเงี้ยนะคะ ยกตัวอย่างประมาณนี้นะคะแต่เขาจะเป็นคนนิ่งๆนะ นิ่งจนคุณไม่รู้หรอกว่าเขาคิดอะไรอยู่นะคะ ถ้าเขาอยากจะนิ่งเขาจะนิ่งเลยนะคะคุณไม่ต้องแปลกใจนะเป็นธรรมชาติเป็นวิสัยของเขานะคนคนนี้โอเคค่ะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าพลังงานที่จะ take action เข้าหาคุณหรือเป็นคนที่จะ จริงจังในความสัมพันธ์ที่คุณจะได้พบเจอเขาคือใครนะเป็น serious relationship หรือเป็นคนที่จะมา take action ในความสัมพันธ์หรืออาจจะเป็นคนที่คุณอาจจะได้ดูด้วยในอนาคตหรือพบเจอได้นะคะเรามาดูกันเพื่อความบันเทิงนะคะอันนี้ก็จะ cover แค่ประมาณ1เดือนหรือ แค่สิ้นปีนี้แหละนะคะส่วนปีหน้าต้องมาดูพลังงานกันใหม่นะคะ ไม่ตรง ตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ต้องอินไม่ต้องซีเรียสเนาะ มันคือการอ่านการ์ดนะคะ หมอก็ไม่ใช่หมอดูนะคะเป็นนักอ่านการ์ดเท่านั้นนักเขาเรียกว่าอะไรนะนักอ่านไพ่ทาโร่ศาสตร์ตะวันตกมากกว่านะคะไม่ใช่แม่หมอ